สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับ Kru-Arneeta มะยา ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานว 4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม สาระสำคัญความคิดรวบยอดนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา เป็นการนำหลักการ กฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขที่ควบคุมทุกกรณี มาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน หรือการคาดการณ์ผลลัพธ์ สถานะเริ่มต้นของการทำงานที่แตกต่างกัน จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการมุ่งหาคำตอบและการแก้ปัญหา ตัวชี้วัด ว 4.2 ป 6/1 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. ออกแบบการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ 2. ยกตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในชีวิตประจำวันได้ 3. เห็นประโยชน์ของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ให้เด็กๆช่วยแก้โจทย์ปัญหา พร้อมอธิบายวิธีคิดนะคะ หนูดีซื้อขนมมาจำนวนหนึ่ง หนูดีมีซื้อคุกกี้มามากที่สุด เท่าที่เงินที่มีอยู่จะซื้อได้ จากนั้นเงินที่เหลือจากการซื้อคุกกี้มาซื้อช็อกโกแลต ให้เด็กๆช่วยกันแก้โจทย์ปัญหาแล้วก็อธิบายวิธีการคิด ว่าอะไรแพงกว่ากันนะคะ ใบงานที่ 3.1 นะคะ อะไรแพงกว่ากัน ระหว่างคุกกี้กับช็อกโกแลต หนูดีซื้อคุกกี้มามากที่สุด ครูยกตัวอย่างนะคะ หนูดีมีเงินอยู่ 50 บาทนะคะ เอาเงิน 45 บาทไปซื้อคุกกี้ได้ 5 ชิ้น ส่วนเงินที่เหลืออีก 5 บาท เอาไปซื้อช็อกโกแลต นักเรียนคิดว่าคุกกี้หรือช็อกโกแลตแพงคะ คุกกี้ซื้อได้ 5 ชิ้น ใช้เงิน 45 บาท ตกชิ้นละ 9 บาท ส่วนช็อกโกแลตก็คือเงินที่เหลือนำเงินที่เหลือก็คือ 5 บาท ซื้อได้ 1 ชิ้น คำตอบของปัญหานี้ก็คือให้นักเรียนอธิบายวิธีคิดด้วยนะคะ ว่าเรามีวิธีคิดยังไงในชีวิตประจำวันเมื่อเด็กๆพบปัญหา เด็กๆมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง และได้ใช้วิธีการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เป็นการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ควรมีเหตุผล หากแก้ปัญหาหรือทำงานโดยไม่มีเหตุผล จะเป็นการทำงานหรือแก้ปัญหาที่ไม่มีการคิดไตร่ตรอง คือเป็นการใช้อารมณ์นะคะ ส่วนการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา จึงเป็นการคิดหาเหตุผล เพื่ออธิบายการทำงาน เพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ในการแก้ปัญหา การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ในการแก้ปัญหา สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. การใช้กฎเกณฑ์ข้อตกลงมาเป็นเหตุผล 2. การใช้ประสบการณ์หรือการทดลองมาเป็นเหตุผลในการแก้ปัญหา เรามาดูข้อที่ 1 การใช้กฎเกณฑ์ข้อตกลงมาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นการแก้ไขปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์มาอ้างอิง เพื่อนำไปอธิบายวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งผลลัพธ์ของการแก้ปัญหานี้จะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น 2. การใช้ประสบการณ์มาอธิบายเหตุผล ในการแก้ปัญหา เป็นกระบวนการในการ ให้เหตุผล ในการแก้ปัญหา ที่ได้จากการตั้งสมมุติฐาน การสำรวจ หรือการทดลอง จนได้ผลการสังเกตหรือหลักฐานที่นำมาสรุปได้ แต่ข้อสรุป อาจจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง เช่นวิธีการสำรวจ จำนวนตัวอย่างในการสำรวจ ให้เด็กๆช่วยแก้โจทย์ปัญหา พร้อมอธิบายวิธีคิดนะคะ ช่วงนี้เรา อยู่เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เมื่อเด็กๆไปเที่ยว สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แล้วในสวนสาธารณะนั้น มีม้านั่งตัวหนึ่ง โดยปกตินั้น ม้านั่งตัวนี้สามารถนั่งได้ทั้งหมด 11 คน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ระบาด เราจึงต้องนั่งเว้นระยะห่าง ทำให้เกิด ช่องว่างระหว่าง2คนนะ ใบงานที่ 3.2 ก็คือเว้นระยะห่าง จากเหตุการณ์ที่ครูกำหนดนะคะ เราสามารถ นั่ง ได้กี่คน ในม้านั่งตัวนี้นะคะ เราจะนั่งได้กี่คนโดยปกติ เรานั่งได้ 11 คน แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ จึง นั่งได้กี่คน วิธีคิดก็คือ นักเรียนอาจจะวาดรูป หน้าคนคนที่หนึ่ง แล้วก็กากบาทก็ได้ฮะกากบาทแล้วก็วาดรูปหน้าคนที่สองก็คือ1คน แล้วก็ช่องว่าง แล้วก็ตามด้วยคนที่สองช่องว่าง ตามด้วยคนที่สาม นะ นักเรียนคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบของนักเรียนนำไป ทำในใบงานที่ 3.2 นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่ง นักเรียนจะต้อง พิจารณาว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร มีเหตุผลหรือเงื่อนไขใด และถ้าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งจะแก้ปัญหาอย่างไร หรือถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นมาเลยจะต้องทำอย่างไร การใช้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขควบคุมทุกกรณีที่จะทำให้สามารถคาดการณ์ ผลลัพธ์ได้ ยกตัวอย่างอาจจะเกิดเหตุการณ์กับตัวนักเรียน สมมติว่าวันนี้นักเรียน จะเดินทาง ไปยะลานะคะ โดยนักเรียนเลือก เดินทางโดยรถไฟ แต่เกิดปัญหาขึ้นเมื่อรถไฟ ไม่เดินหรือ นักเรียนอาจไปช้า ทำให้รถไฟ ไปแล้ว นักเรียนจะแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการเดินทาง ต้องเปลี่ยน วิธีคิดว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ รถไฟไม่เดินหรือ รถไฟเดินไปแล้วเรามาสาย เราจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรา เราต้องมีการวางแผนนะคะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีเนื้อหาแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังทาง YouTube นะคะ Kru-Arneeta Channel นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ